สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่เกม Line Ranger นะครับ ตอนนี้เนี่ย stage event ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็รางวัลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ไปกดรับกันเลย ก็จะไปเปิดกาชาให้หมดนะครับ มาน่าจะเปิดได้ 3 ครั้งนะ คือยังไม่มีสักตัวได้ 4 ครั้งนะครับ ตัวนี้เนี่ยเพิ่มโอกาสคู่เทพนะครับ โอลิเวอร์แล้วก็บากินะ เพิ่มโอกาส 1.32% นะครับ มาขอสักตัว ยกเลิกไปตอนแรกก็ สัก 9 ครั้งนะครับ ตัวเลขนำโชคผมนะ ไป จะได้ไหมเนี่ย มา ปึ๊บโอ้โห เอ็ดเวิร์ด เฮ้ย เดือนนี้ก็จะไม่ได้โคโลโบสักตัวแล้วเนี่ย โอลิเวอร์มาก็ได้บากิมา โอ้โห ดาวินชีตัวนี้ได้ทุกตัว เดี๋ยวทำ P100 แล้วดาวินชีเนี่ย ไปอีก 2 รอบนะครับ พี่บากิมาดิ เขามี 9 ดาวเรายังไม่มีสักตัวนะครับ โอ้โหพี่โก้ผมจับ P100 ไปเรียบร้อยแล้ว มา โอ้โห ตัวแบบโคตรเทพนะครับ รอบนี้มีเพิ่มแร่ทุกตัวเลย โอ้โห อันนี้ทำ P100 ไปหมดละ ก็อดเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เลย ทีมก็มีประมาณนี้เดี๋ยวไป PVP ให้ดูนะครับ ก็มีตั้งรับชนะบ้างนะ ชนะบ้างแพ้บ้าง ทีมผมก็ใช้บาลตัวตลกมาช่วยนะครับ แต่ว่าเกียร์ก็7 ดาวทั้งหมดเลย คือตัวเกียร์ก็พอใช้นะครับ มันยังไม่โหด เนี่ยก็เป็นเกียร์กระดิ่งพวกนี้ ก็นำมาใช้ก่อนนะครับ มีเอลิสที่ 7 ดาวล้วนนะครับ แล้วก็บาลตัวตลกนะ ส่วนโทวะก็ 7 ดาวล้วนนะครับ ช่องกลางก็ เกียร์ฟรีนะครับ ไป PVP กันดู ดูสัก 2 รอบนะครับ ทีมโอ้โหน่าจะได้อยู่ คือตัวนี้เนี่ยผมก็ใช้บาลตัวตลกมาแทนนะ ค่อนข้างช่วยได้เยอะนะครับ ก็ยังไม่เสกกล่องมา เฮ้ยไทกะ เจออะไรตายวะเนี่ย โอเค น่าจะตาย เอลซ่าเหรอ ไม่นะ ได้อยู่นะข้างหลังเนี่ย โดนเจาะไปนะครับ เพิ่มแร่มา ผมก็ไม่ต้องน่าจะไม่ใช้ไอเทมละใช้แค่โล่พอนะครับ ถ้าเรายิง missile ปุ๊บอะ รู้สึกว่ามันจะกดโล่นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร เหมือนตึงๆว่ะ โอเคเสกกล่องไปเรียบร้อยแล้ว ดีหน่อยไทกะเปาไว้ นี่ครับโดนเสกรัวๆนะครับ จากเบาตัวตลกนะ ยิ่งมี reset skill เนี่ยบอกเลยนะครับ เฮ้ย มีสายเขียวมา โอเค เรียบร้อย ก็ชนะไปนะครับ มาอีกทีมหนึ่ง เจโมโหบากิ แต่ว่าเขาบวกไม่เยอะนะ บวกศักยภาพมีเจม่วงตัวเดียวนะที่ 2,106 โอเค แปลว่าเขาไม่ได้ค่อยฟาร์มเท่าไหร่ ส่วนผมเนี่ย อัพไป 2,000 2,060 ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แต่ว่าเสียดายไทกะมันไม่มีเพิ่มนะ พวกไทกะ พวกไอตัวเก่าๆนะครับ บาวตัวตลกเนี่ยมันก็ไม่มี อลิติกิก็ไม่มีเพิ่มนะครับ ก็ค่อนข้างเสียดาย บอสเคโดนไป โดนลำนำนะครับ โอเคได้อยู่นะ คือตัวเจาะหลังมันเยอะนะครับ โดนทั้งลำนำแล้วก็ เสกกล่องนะครับ อันนี้ผมใช้เอฟเฟกต์ไอ อาวุธนะครับ ก็คือเพิ่มทักษะเพิ่มความแม่นยำทักษะนะครับ 39% นะครับ มันก็เลย แม่นยำขึ้นนะ คือมันโจมตีฮารุมาตะอยู่แล้วนะครับ ก็เลย อัพไป โอเค ก็ประมาณนี้นะครับขออีกทีมแล้วกันนะ ทีมเราก็ยังพอได้อยู่นะครับ ถึงไม่มีตัวใหม่ก็ตาม โอ้โห ทีมค่อนข้างโหดเลย มีตัวบินนะครับก็ลองสู้ดู เขายังใช้ตัวเก่าอยู่นะ ตัวเก่า2ตัว 2-3 ตัว บาวไฟเนี่ย ผมว่ามันก็ใช้ได้ดีอยู่นะ แต่ว่ามันก็ ไม่ถึงกับว่าโหดเท่าไหร่ แต่ว่า combo ได้อยู่นะครับ เนี่ยโดนเสกไป คือยิ่งเป็นธาตุไฟนะครับบาวตัวตลกใช้งานเรื่อยๆเลย เดี๋ยวดู แซนลี่แม่มดก่อน โดนแช่ละ คือถ้าพัดไปนะครับ อย่าเพิ่งแช่แล้วก็ยิงนะให้แช่ไปก่อน ถ้ายิงปุ๊บกดโล่แน่นอนนะครับเนี่ยดีละให้มันกดโล่ไปก่อนแล้วก็ ยิงไปโอ้โหยิงเขาไม่ถึง สล็อตมาบังอีก คือส่วนใหญ่ผมแช่แล้วก็ยิงปุ๊บมันกดโล่ตอนนั้นเลยนะครับ อันนี้อย่างน้อยมันก็ น้ำแข็งก็กัดเลือดมันไปเรียบร้อยแล้ว เราน่าจะชนะก่อนนะแซลลี่ตัวเดียวตีไม่ตายแล้ว โอเคเรียบร้อยมันโดนสะท้อนตาย ก็ชนะไปนะครับ คือทีมเราเนี่ย ก็พอได้อยู่แต่ว่าพอเป็นลีก Master ขึ้นไปเนี่ยมันเริ่มตึงๆนะครับ เกมตั้งรับเนี่ยเราก็พอสู้ได้อยู่ ก็มีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับเมื่อวานนี้แพ้2รอบติดเลย โอเคก็ประมาณนี้ครับในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ